สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของเบรกเด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งแต่ทว่าเพื่อนบ้านของเขาดันไม่ใช่คนธรรมดาเพราะมันคือฆาตกรต่อเนื่องที่โรคจิตแบบสุดๆเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ในจ้องหลอนซ่อนเงื่อนผวาหนังปี 2007 เริ่มเรื่องมาที่เบรกกับพ่อของเขาสองพ่อลูกมักจะใช้เวลาว่างมาตกปลากันอยู่เสมอถึงแม้ว่าจะตกปลาไม่เคยได้สักตัวเลยอะนะเพราะเบรกนั้นเป็นวัยรุ่นที่ชอบเก็บตัวเขาจึงไม่ค่อยมีเพื่อนคุณพ่อก็เลยไม่ต่างจากเพื่อนรักคนหนึ่งของเบรกเลยเมื่อตกปลาเสร็จแล้วสองพ่อลูกก็พากันขับรถกลับบ้านพร้อมกับโทรไปอวดคุณแม่ว่าวันนี้โชคดีตกปลามาได้เยอะเลยแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นรถของสองพ่อลูกชนเข้ากับรถที่จอดอยู่ข้างทางอย่างแรงจนพลิกคว่ำในการชนครั้งแรกสองพ่อลูกยังไม่ตายแต่มันยังไม่จบแค่นั้นเพราะดันมีรถอีกคันขับมาชนซ้ำอีกรอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบรกปลอดภัยดีแต่ว่าพ่อของเขาไม่ได้โชคดีขนาดนั้นเขาจึงเสียพ่ออันเป็นที่รักไปจากอุบัติเหตุครั้งนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาก็ผ่านไป1ปีแล้วเบรกจากปกติที่เขาเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมอยู่แล้วหลังจากที่เสียพ่อไปเขาก็ยิ่งออกห่างจากโลกภายนอกมากกว่าเดิมในคาบเรียนวันนี้คุณครูสอนสเปนก็เข้ามาถามคำถามเบรกเกี่ยวกับการบ้านที่ให้ไปแต่เบรกกลับตอบมาว่าเขายังไม่ทำการบ้านเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบคำถามยังไงด้วยความหมั่นไส้ของคุณครูนะครับครูก็เลยตอบกลับไปว่าถ้าพ่อเธอรู้พ่อเธอจะคิดยังไงอ้าวมาพูดใส่กันแบบนี้เบรกก็ขึ้นสิครับต่อยหน้าครูไปป้าบนึงโดนไปหมัดเดียวถึงกับสลบคาพื้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณครูไม่ยอมครับต้องขึ้นศาลตัดสินเลยทีเดียวซึ่งทางศาลก็เข้าใจนะครับว่าเบรกเพิ่งเสียพ่อไปชีวิตวัยรุ่นของเขาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ทางศาลจึงลดหย่อนโทษโดยจากปกติแล้วเบรกต้องไปอยู่สถานพินิจแต่เมื่อลดโทษแล้วให้เปลี่ยนมาเป็นกักบริเวณที่บ้านเป็นเวลา3เดือนแทนแต่มีข้อแม้ว่าในขณะที่เบรกกักตัวอยู่บ้านเขาจะต้องใส่กำไล EM ไว้ที่ข้อเท้าเสมอถ้าเบรกออกไปไกลจากตัวบ้านมากเกินไปเครื่องนี้จะส่งสัญญาณไปที่สถานีตำรวจและตำรวจจะแห่มาที่บ้านทันทีแต่ถ้าหากว่าเบรกออกไปไกลจากตัวบ้านแค่10วิแล้วกลับเข้ามาทันก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรกำไล EM รุ่นนี้กันน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใส่อาบน้ำได้แต่ไม่ใช่ว่าตำรวจจะให้ใส่ฟรีๆนะครับคิดค่าใส่ด้วยวันละ12เหรียญต้องจ่ายตลอด3เดือนแม่ภาระจริงๆนะมึงเนี่ยไม่รู้ว่าดวงซวยหรือว่าผู้กำกับแกล้งเพราะว่าตำรวจที่มาคุมประพฤติเบรกก็ดันเป็นญาติกับคุณครูที่เบรกเพิ่งต่อยไปสงสัยจะโดนหนักแน่ๆการกักบริเวณสำหรับเบรกนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยเพราะปกติเขาก็ชอบเก็บตัวอยู่บ้านอยู่แล้วอยู่บ้านทั้งวันไม่เล่นเกมก็นอนดูหนังในระยะเวลา3เดือนบอกเลยว่า ชิวๆแต่แล้วความฝันของเบรกก็ดับสลายเพราะว่าคุณแม่ไม่ปล่อยให้ลูกชายตัวแสบอยู่บ้านอย่างสบายใจแน่นอนคุณแม่ทั้งยกเลิกบริการอินเทอร์เน็ตและที่สำคัญยกเลิกแม่บ้านด้วยอ้าวคราวนี้เบรกของเราอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แล้วเบรกต้องกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทำทุกอย่างแทนแม่บ้านคนเก่าและที่หนักไปกว่านั้นคุณแม่ตัดสายทีวีทิ้งด้วยนั่นแหละครับโดยความที่ไม่มีทางเลือกเบรกจึงต้องทำตามคำสั่งคุณแม่ด้วยความเต็มใจในวันซวยๆก็ยังมีเรื่องให้ชื่นฉ่ำหัวใจเพราะว่าข้างบ้านของเบรกมีสาวสวยสุดแสบเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่แต่แล้วเขาก็ถูกขัดจังหวะเพราะว่ามีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านเมื่อเบรกไปเปิดประตูก็พบว่ามีคนมาแกล้งจุดไฟที่หน้าบ้านของเขาโดยความตกใจเบรกจึงรีบใช้เท้าดับไฟทันทีแต่ดันดวงซวยเพราะว่าในถุงมันใส่ขี้หมามาด้วยส่วนฝีมือนั้นก็คือเจ้าเด็กแสบ2คนที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนั่นเองไอเด็กแสบ2คนนี้มันรู้นะครับว่าเบรกออกจากบ้านไม่ได้มันก็เลยมาแกล้งเบรกโกรธมากจนลืมตัวเขาพยายามวิ่งไปเตะตูดไอเด็ก2คนนั้นจนลืมว่าตัวเองเนี่ยออกมานอกบ้านไม่ได้แต่ว่ามาคิดได้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วนะครับเบรกรีบวิ่งกลับเข้าบ้านทันทีก่อนที่ตำรวจจะมาหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาแม่ไวจริงๆตำรวจรีบเข้าไปล็อกตัวเบรกทันทีดูเหมือนว่ามันจะเป็นความหมั่นไส้ส่วนตัวล้วนๆในระหว่างนั้นสาวสวยข้างบ้านก็มองมาพอดีเบรกอายมากจนแทบอยากจะมุดแผ่นดินหนีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบรกโทรไปขอความเป็นธรรมเขาอยากเปลี่ยนตำรวจเพราะว่าตำรวจคนนี้เป็นญาติกับคุณครูที่เขาต่อยไปเบรกกลัวว่าจะโดนตำรวจทำร้ายร่างกายเพราะเรื่องส่วนตัวแต่ก็นั่นแหละครับไม่มีใครช่วยเบรกได้เลยเขาต้องทนอยู่กับตำรวจคนนี้ต่อไปในวันรุ่งขึ้นเบรกเริ่มเอาเชือกมาวัดระยะเพื่อเช็คดูว่าเขาสามารถออกจากบ้านไปได้ไกลแค่ไหนซึ่งมันก็ไปได้ไม่ไกลเลยนะครับระยะอยู่แค่สวนหน้าบ้านเองในตอนนั้นเองสาวสวยข้างบ้านก็ขับรถมาพอดีเบรกจึงคิดอะไรขึ้นมาได้เบรกเดินเข้าไปในห้องทำงานของพ่อเขาและมองลอดหน้าต่างออกไปที่บ้านของสาวสวยดูเหมือนว่าเบรกของเราเนี่ยจะได้เห็นของดีซะแล้วจากเหตุการณ์เมื่อกี้เบรกจึงฉุดคิดขึ้นมาได้ในระยะเวลา3เดือนที่เขาอยู่บ้านเขาจะใช้เวลาทั้งหมดเพื่อแอบส่องเพื่อนบ้านในละแวกนี้หลายวันผ่านไปรอนนี่ได้เข้ามาเยี่ยมเบรกที่บ้านรอนนี่คือเพื่อนคนเดียวของเบรกเลยนะครับเบรกจึงรีบพารอนนี่มาดูอะไรสนุกๆที่เขากำลังทำในระยะเวลาที่ผ่านมาเบรกแอบดูเพื่อนบ้านมาโดยตลอดจนเขารู้ว่าเพื่อนบ้านของตัวเองเป็นยังไงบ้างบ้านหลังแรกเวลาที่ภรรยาออกไปตีเทนนิสสามีก็จะรีบกลับมาบ้านเพื่อไปแอบมีอะไรกับคนใช้บ้านหลังที่2เจ้าของบ้านมีชื่อว่าโรเบิร์ตเทอร์เนอร์เขาจะตัดหญ้าที่หน้าบ้านวันละ2ครั้งบ้านหลังที่3ก็คือบ้านของไอเด็กแสบที่เอาขี้หมามาไว้หน้าบ้านของเขาบ้านหลังที่4หลังสุดท้ายบ้านของสาวสวยบางครั้งเวลาบ่ายๆเธอมักจะลงมาว่ายน้ำเล่นอยู่เสมอเบรกชอบเธอมากแต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะไปถามชื่อของเธอด้วยซ้ำในวันต่อมาเบรกตัดสินใจไปดักรอเธอเพื่อที่เขาจะเข้าไปทำความรู้จักและดูเหมือนว่ามันจะไปได้สวยเบรกเข้าไปชวนเธอคุยได้สำเร็จในความกล้านี้เบรกจึงได้รู้จักชื่อของเธอเธอมีชื่อว่าแอชลีย์เมื่อคุยกันเสร็จแล้วเธอก็ขอตัวกลับเข้าบ้านก่อนในเย็นวันนั้นเบรกก็นอนดูข่าวในทีวี ชิวๆซึ่งทีวีเนี่ยไม่ใช่ทีวีในห้องเบรกนะครับเป็นทีวีในห้องนั่งเล่นคุณแม่ยังใจดีเหลือไว้ให้ดูอยู่เครื่องนึงเนื้อหาในข่าวเนี่ยเป็นข่าวฆาตกรรมซึ่งเบาะแสของคนร้ายก็คือคนร้ายจะขับรถมัสแตงสีน้ำเงินด้านหน้ารถจะมีรอยบุบและด้วยความบังเอิญนะครับเพื่อนบ้านของเบรกโรเบิร์ตเทอร์เนอร์รถของพี่แกเนี่ยก็เป็นรถมัสแตงสีน้ำเงินพอดีและที่สำคัญด้านหน้ารถมีรอยบุบซะด้วยเบรกจึงยิ่งสงสัยเพื่อนบ้านคนนี้มากขึ้นว่าเขาคือคนร้ายในข่าวหรือเปล่าในวันรุ่งขึ้นเบรกกับรอนนี่เข้ามาคุยปรึกษากันเกี่ยวกับเพื่อนบ้านคนนี้เพราะเขาอาจจะเป็นฆาตกรโรคจิตก็ได้แต่ในระหว่างนั้นทั้งสองก็แอบดูแอชลีย์ว่ายน้ำเล่นเหมือนตามเคยแต่ปรากฏว่ารอนนี่เผลอทำกล้องส่องทางไกลไปชนกับหน้าต่างเข้าทั้งสองจึงต้องรีบหลบก่อนแต่ดูเหมือนว่าแอชลีย์เธอจะรู้ตัวนะครับเธอก็เลยรีบขึ้นจากสระน้ำทันทีมีหนำซ้ำเธอยังมากดกริ่งที่หน้าบ้านของเบรกด้วยอ้าวซวยละทีนี้ทั้งสองคนร้อนรนไม่กล้าแม้แต่จะเปิดประตูเพราะกลัวความผิดแต่สุดท้ายก็ต้องเปิดเพราะว่าแอชลีย์มารอนานแล้วแต่ปรากฏว่าแอชลีย์ไม่ได้ว่าอะไรทั้งสองคนเลยมีหนำซ้ำเธอยังขอเข้ามาเล่นในบ้านด้วยและดูสภาพห้องของเบรกครับรกสุดๆถ้าไม่มีสาวมาเนี่ยมึงคงไม่เก็บห้องสินะแอชลีย์ก็ไปเจอกับกล้องส่องทางไกลของเบรกเข้าเธอจึงถามว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังแอบดูเพื่อนบ้านอยู่หรือเปล่าเบรกกับรอนนี่จึงรีบแก้ตัวเขาทั้งสองคนเพียงแค่แอบดูคนที่ชื่อโรเบิร์ตเทอร์เนอร์เท่านั้นเพราะพวกเขาคิดว่าเทอร์เนอร์เนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องแอชลีย์เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอจึงนึกสนุกและอยากจะร่วมมือจับคนร้ายด้วยระหว่างนั้นต่างคนก็ต่างแบ่งหน้าที่กันรอนนี่จะเป็นคนหาอุปกรณ์เองส่วนแอชลีย์เธอก็จะช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีในคืนนั้นทั้ง3คนตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้รอเลยนะครับถ้าเกิดว่าเทอร์เนอร์เป็นคนร้ายจริงๆจะได้รีบแจ้งตำรวจจากนั้นไม่นานเทอร์เนอร์ก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับมีผู้หญิงขับรถตามมาด้วยคนหนึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเบรกกับแอชลีย์ก็จับตาดูเขาทุกฝีก้าวแต่แล้วความสนุกก็จบลงเพราะว่าแอชลีย์ต้องกลับบ้านแล้วในตอนนี้เพื่อนๆกลับไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่เบรกคนเดียวเบรกก็เลยแอบส่องไปที่บ้านของไอเด็กแสบที่มันชอบแกล้งเขาปรากฏว่าไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันกำลังดูหนังโป๊อยู่ซะงั้นเบรกจึงมีแผนจะเอาคืนเด็กพวกนี้โดยการโทรไปฟ้องแม่ของพวกมันซะเลยว่าพวกมันเนี่ยแอบดูหนังโป๊และทันใดนั้นก็มีเสียงร้องของผู้หญิงดังมาจากบ้านของเทอร์เนอร์เบรกจึงรีบหยิบกล้องขึ้นมาเพื่อถ่ายวิดีโอไว้และสิ่งที่เขาเห็นก็คือผู้หญิงที่กำลังวิ่งรอบบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือแต่แล้วด้วยความตกใจเบรกจึงเผลอไปกดแฟลชซะงั้นเบรกกลัวมากกลัวว่าเทอร์เนอร์จะรู้ว่าเขากำลังแอบมองอยู่และมันก็ใช่จริงๆเทอร์เนอร์รู้ตัวแล้วนะครับเพราะว่าแสงจากแฟลชนั่นเองแต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผันผู้หญิงคนนั้นยังปลอดภัยดีเบรกที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อันที่จริงเทอร์เนอร์เนี่ยจะฆ่าผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับแต่ว่าเบรกเข้าไปยุ่งซะก่อนเทอร์เนอร์ก็เลยปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปเพราะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ในวันรุ่งขึ้นเบรกก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะว่าเทอร์เนอร์มาที่บ้านของเขาเทอร์เนอร์เนี่ยมาในฐานะเพื่อนบ้านเท่านั้นไม่ได้มาฆ่าใครแต่ว่าเหตุผลจริงๆแล้วที่เทอร์เนอร์มาที่นี่เพื่อทำให้เบรกกลัวเท่านั้นพี่แกเนี่ยคงจะบอกเป็นนัยๆนะครับว่าให้เลิกยุ่งเรื่องชาวบ้านได้แล้วถ้าไม่อยากตายเทอร์เนอร์ก็ถามเบรกว่าไปทำอะไรผิดมา ทำไมถึงโดนกักบริเวณไอ้เบรกเนี่ยมันก็อยากข่มนะครับพี่แกก็เลยตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าผมต่อยหน้าครูมาต่อยจนสลบเลยด้วยหลังจากนั้นเบรกก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แอชลีย์ฟังซึ่งแอชลีย์เนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากบอกให้เบรกระวังตัวด้วยในคืนนี้แอชลีย์คงจะมาหาเบรกไม่ได้นะครับเพราะว่าที่บ้านของเธอมีจัดปาร์ตี้เบรกเมื่อได้ยินแบบนั้นพี่แกก็แอบน้อยใจกลัวว่าแอชลีย์เนี่ยจะดังแล้วมีคนมาชอบและเวลาก็ผ่านไปจนถึงเวลาปาร์ตี้แอชลีย์กำลังสนุกสนานกับบรรดาเพื่อนใหม่ของเธอในส่วนของเบรกเขาก็ทำได้แค่แอบดูอยู่ห่างๆเท่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่พอใจที่มีผู้ชายมายุ่งกับเธอแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่แล้วเบรกก็นึกสนุกขึ้นมาโดยการลากเครื่องเสียงไปที่หน้าต่างพร้อมกับเปิดเพลงสาวรำวงก่อกวนปาร์ตี้ซะเลยเบรกหัวเราะชอบใจที่เขาสามารถทำลายความสนุกในปาร์ตี้ได้แอชลีย์เธอไม่ชอบเลยเธอจึงเข้ามาที่บ้านของเบรกเพื่อปิดเพลงเบรกก็เห็นว่าเธอโกรธมากเขาจึงสารภาพว่าเขาไม่ชอบที่แอชลีย์จัดปาร์ตี้เขาไม่อยากให้ผู้ชายเนี่ยมายุ่งกับเธอมิหนำซ้ำเบรกยังบอกความรู้สึกตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่เขาเฝ้ามองแอชลีย์ว่าเขามีความสุขแค่ไหนเบรกเล่าทุกเหตุการณ์เลยนะครับว่าเขาเห็นอะไรบ้างเวลาที่เขาแอบดูเธอคือทุกอย่างที่มันเล่ามาเนี่ยคือโรคจิตชัดๆเลยนะครับแต่กลับกันแอชลีย์ดันชอบซะงั้นเธอคิดว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนสนใจชีวิตประจำวันของเธอแบบนี้อีกแล้วคือมันโรแมนติกมากจากนั้นทั้งสองก็เข้าจูบกันเป็นไงล่ะแอบดูจนได้เมียแต่แล้วก็มีเสียงเข้ามาขัดจังหวะของทั้งสองและต้นตอของเสียงก็คือเทอร์เนอร์ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังลากถุงอะไรสักอย่างอยู่ทั้งสองคนสงสัยมากและคิดว่าในถุงนั้นคงเป็นศพของใครสักคนในวันรุ่งขึ้นทั้ง3คนร่วมมือกันเพื่อพิสูจน์ว่าเทอร์เนอร์เป็นฆาตกรจริงๆหรือเปล่าโดยรอนนี่เขามีหน้าที่แอบงัดเข้าไปในรถของเทอร์เนอร์เพื่อหารหัสเปิดประตูโรงรถส่วนแอชลีย์เธอมีหน้าที่สะกดรอยตามเทอร์เนอร์และคอยบอกคนอื่นๆส่วนคนสุดท้ายเบรกพี่แกเนี่ยออกไปไหนไม่ได้เลยทำหน้าที่ได้แค่ดูต้นทางให้รอนนี่เท่านั้นรอนนี่เขาสามารถงัดรถได้สำเร็จแล้วนะครับและกำลังจะหารหัสของประตูโรงรถในเวลาเดียวกันนั้นแอชลีย์ก็โทรมาบอกว่าเทอร์เนอร์หายตัวไปแล้วสงสัยจะกลับบ้านนางจึงทำให้รอนนี่เนี่ยต้องรีบเร่งมือนะครับเพราะว่าเทอร์เนอร์กำลังจะกลับมาแต่ปรากฏว่าเทอร์เนอร์ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่เขารู้ตัวแล้วว่าเขากำลังโดนสะกดรอยตามเทอร์เนอร์จึงเข้าไปคุยกับแอชลีย์พร้อมกับบอกว่าเขารู้แผนการของพวกเธอทั้งหมดแล้วอย่าพยายามมายุ่งกับชีวิตเขาเลยแล้วจะหาว่าเขาไม่เตือนแอชลีย์เธอกลับไปบอกคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องราวที่เธอได้เจอมาแอชลีย์พยายามเตือนทุกคนว่าให้เลิกยุ่งเรื่องของผู้ชายคนนั้นได้แล้วแต่เบรกกับรอนนี่ทั้งสองคนไม่ยอมเลิกง่ายๆแน่นอนเพราะทั้งสองเชื่อว่าเทอร์เนอร์คือฆาตกรต่อเนื่องในคืนนี้เองทั้งสองเจอเรื่องใหญ่แล้วเพราะว่ารอนนี่ดันเผลอทำโทรศัพท์ตกไว้ในรถของเทอร์เนอร์ซะงั้นโดยความที่ไม่มีทางเลือกรอนนี่จึงต้องแอบเข้าไปในโรงรถเพื่อตามหาโทรศัพท์ของเขาถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ารอนนี่เจอโทรศัพท์ของเขาแล้วและหน้าที่ต่อไปของเขาก็คือตามหาหลักฐานในโรงรถเพื่อมัดตัวเทอร์เนอร์ซะเพราะว่าในตอนนั้นรอนนี่เนี่ยมันพกกล้องถ่ายวิดีโอเข้าไปด้วยนะครับแต่แล้วรอนนี่ก็ต้องรีบหนีเพราะว่าเทอร์เนอร์เจ้าของบ้านรู้ตัวแล้วจากนั้นไม่นานเสียงของรอนนี่ก็ขาดหายไป ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนกลัวว่าเพื่อนจะตายเบรกจึงรีบวิ่งไปที่บ้านของเทอร์เนอร์ทันทีแต่เมื่อไปถึงแล้วก็ยังไม่ทันได้เข้าไปในบ้านตำรวจก็มาซะก่อนเพราะว่ากำไล EM ของเบรกเนี่ยมันส่งสัญญาณนะครับเบรกพยายามบอกตำรวจว่าเพื่อนของเขาอยู่ในบ้านหลังนี้และที่สำคัญเจ้าของบ้านเป็นฆาตกรต่อเนื่องถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูในโรงรถเลยเพื่อความสบายใจนะครับตำรวจจึงขอเข้าไปตรวจสอบบ้านของเทอร์เนอร์แต่พอไปตรวจสอบดูแล้วกลับไม่พบอะไรเลยรอนนี่ก็ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนและที่สำคัญนะครับในถุงเนี่ยไม่ใช่ศพของคนแต่มันคือศพของกวางซะงั้นทำให้ตอนนี้เทอร์เนอร์ไม่มีความผิดอะไรเลยแต่กลับกันเบรกมีความผิดเต็มๆที่มาบุกรุกบ้านคนอื่นจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณแม่ของเบรกนั่นเองคุณแม่รู้สึกไม่สบายใจที่ลูกชายทำแบบนั้นคุณแม่จึงไปที่บ้านของเทอร์เนอร์เพื่อไปขอโทษแทนลูกชายเบรกเมื่อรู้แบบนั้นพี่แกก็ตกใจสิครับไม่รู้ว่าแม่คิดอะไรอยู่เดินเข้าไปในบ้านของฆาตกรซะงั้นแต่จากนั้นไม่นานรอนนี่ก็โผล่มาอันที่จริงเนี่ยรอนนี่มันปลอดภัยดีนะครับมันออกมาจากบ้านหลังนั้นเนี่ยตั้งนานแล้วแต่ว่าพี่แกรอให้ตำรวจกลับไปก่อนเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมีหวังโดนข้อหาบุกรุกแน่ทุกคนจำได้ไหมว่ารอนนี่มันพกกล้องถ่ายวิดีโอเข้าไปด้วยเบรกก็เลยเอาคลิปในกล้องมาเปิดดูและปรากฏว่าในคลิปเนี่ยมันถ่ายติดช่องระบายอากาศของบ้านมาด้วยซึ่งในช่องระบายอากาศมันเป็นทางเชื่อมไปห้องลับและในห้องลับเนี่ยก็มีศพของผู้หญิงอยู่ด้วยอ้าวหลักฐานชัดขนาดนี้นั่นก็แสดงว่าเทอร์เนอร์คือฆาตกรต่อเนื่องแน่นอน 100% ในเวลาเดียวกันนั้นคุณแม่ของเบรกก็ถูกทำร้ายจนสลบไปเรียบร้อยจากนั้นเทอร์เนอร์มันก็เข้ามาในบ้านของเบรกและทำร้ายรอนนี่จนสลบและมันก็ตรงเข้าไปเล่นงานเบรกต่อเบรกพยายามวิ่งออกมานอกบ้านเพื่อให้กำไลเนี่ยมันส่งสัญญาณไปหาตำรวจแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับเบรกโดนมันต่อยจนสลบไปซะก่อนจากนั้นเบรกก็ถูกจับพันเทปกาวไว้กับเก้าอี้เทอร์เนอร์ก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้เลยเขาอยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเขาอุตส่าห์เตือนแล้วเทอร์เนอร์ก็บอกต่อว่าเขาจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่าเบรกเป็นคนฆ่าแม่ของตัวเองและเบรกก็ฆ่าเพื่อนของตัวเองและจากนั้นก็ปิดท้ายโดยการที่เบรกฆ่าตัวตายถ้าเกิดว่าแผนการนี้สำเร็จเทอร์เนอร์ก็จะไร้ความผิดแต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับเพราะว่าแอชลีย์เข้ามาในบ้านพอดีพอดีเธอก็เลยเข้ามาขัดจังหวะได้ทันทั้งคู่ช่วยกันเล่นงานเทอร์เนอร์จนสามารถแอบหนีเข้ามาหลบในห้องได้เมื่อทำการตัดเทปกาวออกแล้วทั้งคู่จึงรีบหนีออกมาจากบ้านให้เร็วที่สุดและมันก็สำเร็จนะครับทั้งคู่หนีรอดมาได้และที่สำคัญกำไล EM ของเบรกมันก็ส่งสัญญาณไปหาตำรวจเรียบร้อยเมื่อมั่นใจแล้วว่าตำรวจจะมาเบรกจึงแอบเข้าไปในบ้านของเทอร์เนอร์เพื่อไปตามหาแม่ของเขาภายในบ้านของเทอร์เนอร์นั้นก็เต็มไปด้วยห้องลับมากมายและภายในห้องลับก็เต็มไปด้วยศพของหญิงสาวยิ่งเบรกเดินสำรวจบ้านของเทอร์เนอร์ไปเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเจอกับห้องลับที่ถูกซ่อนเอาไว้มีทั้งห้องลับหลังกำแพงห้องลับใต้ดินในเวลาเดียวกันนั้นตำรวจก็มาถึงพอดีแต่ก็โชคร้ายนะครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตำรวจโดนหักคอตายซะงั้นในส่วนของเบรกพี่แกก็เดินตามหาแม่ไปเรื่อยๆจนไปเจอกับห้องใต้ดินชั้นที่2อะไรมันจะลึกลับขนาดนั้นวะเนี่ยและเบรกก็ได้เจอกับแม่ของเขาในห้องใต้ดินชั้นที่2นี่แหละครับแต่ก็ยังไม่ทันจะหนีไปไหน เทอร์เนอร์ก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนเบรกจึงต้องเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องแม่ของเขาแต่ก็นั่นแหละครับด้วย skill ความเป็นพระเอกตัวร้ายจะสู้ยังไงก็แพ้สุดท้ายเทอร์เนอร์ก็ตายโดนกรรไกรตัดหญ้าแทงท้องตายซะงั้นและสองแม่ลูกก็ปลอดภัยครับมีหนำซ้ำยังเป็นฮีโร่ที่ฆ่าคนร้ายได้ด้วยด้วยความดีที่เบรกทำในครั้งนี้ความผิดทั้งหมดของเขาจึงถูกยกเลิกเบรกเป็นอิสระแล้วเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างจบลงเบรกกับแอชลีย์ก็คบหาดูใจกันและในตอนสุดท้ายเบรกก็แกล้งทำทีว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จานดาวเทียมเบรกโทรไปบอกแม่ของไอเด็กแสบนะครับว่าลูกของคุณเนี่ยแอบดูหนังโป๊นั่นแหละครับไอเด็กแสบพวกนี้โดนแม่ตีตูดลายเลยสมน้ำหน้าอย่างมาแกล้งดีนักและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับจ้องหลอนซ่อนเงื่อนผวาหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าผมติดอยู่เรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องของฆาตกรเนี่ยหนังมันปูทางมาว่าฆาตกรเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฉลาดมากตำรวจตามจับมานานแล้วแต่จับไม่เคยได้เลยฉลาดถึงขั้นที่ว่ามันวางแผนทำห้องลับทำห้องชั้นใต้ดินเพื่อที่มันเนี่ยจะซ่อนศพเพื่อที่มันจะซ่อนกลิ่นของศพอะไรต่างๆนานาฉลาดแม้กระทั่งรู้ว่าเบรกกับเพื่อนๆพยายามมายุ่งเรื่องของมันแต่ว่าพอหนังจะจบผู้กำกับเนี่ยก็ดันตัดบทซะงั้นให้ฆาตกรเนี่ยโดนกรรไกรแทงท้องตายซะงั้นโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ